drum rudiment คืออะไร แล้วทำไมมือกลองต้องฝึกด้วย วันนี้มาฟังคำตอบกันครับ drum rudiment คืออะไร คุณรู้จักหรือเปล่า ถ้าคุณจะตีกลองคุณต้องฝึก drum rudiment เข้าใจหรือเปล่า เราจะชอบได้ยินคำแบบนี้จากครูดนตรีแล้วก็มือกลองทั่วๆไปถูกไหมครับ แล้วคำว่า drum rudiment เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ วันนี้ผมมีคำตอบครับ คำว่า rudiment เนี่ยแปลมาจากภาษาอังกฤษได้ว่าพื้นฐานครับ เพราะฉะนั้น drum rudiment ก็คือพื้นฐานของกลองนั่นเอง พอพูดมาอย่างนี้หลายคนก็จะชอบพูดว่าก็เป็นพื้นฐานของกลองนี่ กลองวงโยไม่เกี่ยวกับกลองชุด กลองชุดไม่จำเป็นต้องฝึกหรอก rudiment พวกนี้ แต่เราก็รู้อยู่แก่ใจใช่ไหมครับว่ากลองชุดเนี่ยมันมีพื้นฐานมาจากกลองวงโยและกลองคอนเสิร์ตทั่วไปนั่นแหละ และแน่นอนครับเมื่อเป็นพื้นฐานมันก็คือสิ่งที่จำเป็นใช่ไหมครับ พื้นฐานของอะไรก็ช่าง เราถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นดังนั้น พื้นฐานของการศึกษา เราก็ต้องศึกษาพื้นฐานต่างๆ ถูกไหมครับ เมื่อเราจะเป็นมือกลองเราก็ต้องศึกษาพื้นฐานของกลองเช่นกัน แต่แน่นอนว่า rudiment กลองเนี่ยส่วนใหญ่เขาพูดถึงการใช้มือซ้ายและมือขวาในเทคนิคต่างๆ เมื่อนำมาประยุกต์ใช้เราก็จะมาประยุกต์ใช้ในกลองชุดเกี่ยวกับการใช้มือซ้ายและมือขวา แต่เชื่อไหมครับว่ามือกลองส่วนใหญ่เนี่ยเขานำมาประยุกต์ใช้กับการใช้เท้าเช่นเดียวกันครับ ถึงจะนำทุก rudiment มาประยุกต์ใช้กับเท้าไม่ได้ทั้งหมดนะครับผม แต่ถือว่าใช้ได้เช่นเดียวกันครับ และเมื่อพื้นฐานหรือ rudiment ของเรามั่นคงแข็งแรง เราก็จะสามารถต่อยอดขึ้นไปในเทคนิคสูงๆขึ้นไปได้ใช่ไหมล่ะครับ สรุปตามความเข้าใจของผมอีกครั้ง drum rudiment คือพื้นฐานของกลองว่าด้วยเรื่องการใช้มือเป็นหลักนั่นเองครับ แล้วค่อยมาพูดถึง rudiment ต่างๆ ในโอกาสต่อๆไปนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ กดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ